สวัสดีค่ะ สวัสดียามเย็นๆนะคะ วันนี้ 19 กันยายน 2564 ค่ะ ลุงมนมาแล้วนะคะ เรากำลังเตรียมจะส่งสินค้ากันค่ะ ตัวนี้เป็นรถแทรกเตอร์ยันม่าขนาด 45 แรง EF453T นะคะ อุปกรณ์ใบมีดดันดินหน้า ผานไถใหม่จาก LCS ค่ะ คันนี้นะคะ หล่อมากๆเลยค่ะ เตรียมจะส่งไปเป็นเขยนะคะ ที่มัจจาคีรีจังหวัดขอนแก่นค่ะคุณพี่รัตนาและครอบครัวนะคะ ไว้วางใจค่ะ คันนี้โอนจองจบออนไลน์ด้วยนะคะ ขอบพระคุณความไว้วางใจจากคุณลูกค้าเมืองขอนแก่นมากๆค่ะ ได้ฤกษ์งามยามดีรับสินค้าเข้าบ้านวันพรุ่งนี้นะคะ 20 กันยายนค่ะสำหรับคันนี้ ด้านหลังเป็นผานไถใหม่จาก LCS นะคะ ตัวนี้เป็นผาน 5 โครง 6 นะคะ ท่านใดที่กำลังมองหาอยู่นะสำหรับแทรกเตอร์มือ 2 นะคะ หรืออุปกรณ์ต่อพ่วงค่ะสามารถสอบถามสั่งซื้อได้เลยนะคะ ร้านเราอยู่จังหวัดกำแพงเพชรค่ะ มีบริการจัดส่งทั่วประเทศสามารถโอนจองสั่งซื้อสินค้าออนไลน์ได้ ปลอดภัยได้สินค้าชัวร์แน่นอน คันนี้พรุ่งนี้ที่มัจจาคีรี จังหวัดขอนแก่นรอรับพี่สีแดงแรงฤทธิ์ได้เลยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ